ไฟไฟดูดนะ อ่ามานั่งมานั่งหน่อยอ่าชื่ออะไรลูกอ่าพูดเลยพูดเลย ชื่อจริงด้วยชื่อจริงอ่าเพื่อนๆมาเลยนะแฟนแฟนแฟนคลับเยอะนะชื่ออะไรลูก
ชื่อภัทรวดีค่ะ
นามสกุลอะไรลูก
แสนลำพลค่ะ
เรียนอยู่โรงเรียนไหนครับ
ธรรมสิริค่ะ
ปไหน
ปหกค่ะ
ปหกนะ
เหม็นชิบหาย
อ๋อรุ่นพี่ก้านปีหนึ่งนะอ่าลูกอาอยู่ปห้านะรู้จัก
แต่น้องอายุสิบเอ็ดปี
ทำไมถึงมาเล่นฟุตบอลเลยอย่าโดนไม้นะเดี๋ยวไฟดูดทำไมทำไมถึงมาเล่นฟุตบอล
ไม่รู้
อ่าไม่รู้แล้ว แล้วผลการแข่งขันในวันนี้คิดว่าตัวเองทำได้กี่เปอร์เซ็นต์ของที่ตั้งใจไว้ที่ตั้งใจไว้ลูก
ยี่สิบ ยี่สิบ
ทำได้เท่าไหร่
หนึ่ง
หนึ่ง
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบค่ะ
อ้าวโอ้เล่นขนาดนี้เพิ่งเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วเดี๋ยวคราวหน้ามาแข่งอีกนะมาไหมลูกมาไหมมานะครับเดี๋ยวก็รอดูนะครับน้องหญิงนะผลผลิตจาก อ่า เออน้องสวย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 
น้องสวย
เป้าหมายการเล่น
ซูเอ
อ่าเป็นนักเตะทีมชาตินะครับ อ่าใครนะครับ ห้าหกปีหน้าอาจจะตามตัวลำบากขอลายเซ็นนะน้องสวยไว้ได้เลยนะครับห้าหกปีหน้าอาจจะ
ไอ้สวยไปหามาแต่
เข้าไปถึงแล้วนะครับอ่า
ไปหามาแต่เปล่าไปหามาแต่เปล่า
อ่ายินดีด้วยนะอ่า อ่าชื่นชมนะเดอะแบกของทีมมิรันดานะครับ นะ แท็กติกโค้ชวางไว้ตรงไหนน้องหญิงก็จะไปอยู่ตรงนั้นนะครับถ้าเน้นเกมรุกก็จะไปอยู่ข้างบน
น้องสวย
เออน้องสวยน้องสวยน้องสวย
เออน้องหญิงอีกแล้ว
น้องสวยน้องสวย น้องสวยน้องสวย
ชูน้องหญิง
อ่าชูน้องหญิงอ่าโอเคนะครับ อ่ายินดีด้วยนะยินดีกับน้องๆมิรันดาด้วยนะฮาเล่นฮาเล่นมานี่หน่อยอ่าฮาเล่น
อ่า ขอบคุณก่อน